มาอีกแล้วพี่น้อง มาถ่ายมุมนี้ให้พี่น้องดูนะ จะได้เห็น สัดส่วน ที่พี่น้องเห็นอยู่หน้าผมนี่ก็เป็น ร่องของ เขาเรียกอะไรกล้วยหอม กล้วยหอมเอ้ยไม่ใช่กล้วยหอม กล้วยไข่ เพชรบูรณ์นะ แถวหนึ่งมันจะปลูก5ต้น แถวนึงเนี่ยจะปลูก5ต้น กล้วยไข่เพชรบูรณ์ มีทั้งหมด3แถวนะพี่น้องปลูกไปเนี่ย3แถว <coughs> พอได้3แถว ตรงกลางเนี่ย ก็เป็น กล้วยหอมทอง เพชรบุรีท่ายางนะ กล้วยหอมทองเพชรบุรีท่ายาง ผมก็ แถวละ5ต้นเหมือนเดิมแหละ5ต้น5ต้น5ต้น4แถวนะพี่น้อง4แถว ทั้งหมด4แถว ที่เหลือข้างบนนู้นต่อจากนู้นก็เป็น กล้วยน้ำว้านะ เป็น กล้วยน้ำว้าเพาะเนื้อเยื่อจากสุพรรณบุรีนะพี่น้อง ปลูกแถวละ4ต้นให้ห่างๆนะ ปลูกทั้งหมด5แถว เพราะผมต้องการจะ ปลูกผลไม้ในนั้นนะผมต้องการ ให้กล้วยน้ำว้าเนี่ยมันใหญ่ แล้วก็ เป็นร่มนะ แล้วก็แผ่นดินมันเย็นแล้วผมจะปลูกผลไม้ ประเภทที่มันทนร้อน ได้น้อยนะเอามาปลูกข้างๆข้างๆเพื่อให้กล้วยพวกนี้มันเป็นพี่เลี้ยงนะเดี๋ยว นี่คือลักษณะการวางผังของผมมาเนี่ยแถบนี้นะ ส่วนที่พี่น้องเห็นอยู่นู้น มี ตรงนู้นก็ให้ดูบ่อยๆแล้วนะเพราะว่าที่สปริงเกอร์มันตั้งคือชุดของน้อยนานะ60ต้นนะ น้อยนาฝ้ายเขียวเกษตร2ได้60ต้นแล้วตรงส่วนด้านล่างนี้ ครึ่งหนึ่งอ่ะด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวก เบญจพรรณนะเป็นพวก ไม้พวกกระท้อน พวก อะไรอ่ะพวกลอง มีต้นลองกองอยู่ 4-5 ต้น มีกระท้อนมีอะโวคาโดซึ่งมันตาย ไปอะไรไปบ้างนะพี่น้อง เดี๋ยวจะปลูกมะขามเทศบ้างปลูกมะนาวบ้างอะไรบ้างเพราะว่า คือให้แบ่งเป็นสัตว์เป็นสัตว์เป็นส่วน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  ไม่ให้มันปนกันมากนะพี่น้องนี่คือลักษณะการวางของผมนะ พี่น้องเห็นผมเดินนะแป๊ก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  นี่คือน้ำทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง น้ำทั้งนั้นเลย น้ำที่ผมขึ้นมา เอามาลดคอลวกเนี่ยล่องมันไปเนี่ย น้ำล้วนๆเลยไหลมาจากข้างบนนู้นเลยนะ เนี่ยมานี่เลยน้ำล้วนๆเนี่ยคือ อาศัยภูมิ อะไรเขาเรียกอะไร ภูมิประเทศที่มันทำไว้อย่างเงี้ยนะทำมันไปตามภูมิประเทศเราไม่ได้ปรับสภาพอะไรฝืนมันนะ มีแบบไหนเราทำตามแบบนั้นแหละ เราไม่ฝืนมันเลยนะพี่น้องเอาแบบนี้แหละ มันสบายดี <laughs> ไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปเกียร์ไม่ต้องไปเคลียร์อะไรทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง มันเปลือง